สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ เข้าช่วงปลายเดือนมีนานะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกครับ ถือว่าเป็น อ่า เหตุการณ์ที่ต้องการสำหรับเกษตรกรนะครับ เทิงเขาเจ้าปลูกมันครับ เดี๋ยวนี้ เขาก็อยากให้ฝนตกคือกันครับ เราสวนยางก็อยากให้ฝนตกคือกัน เพราะว่ามันแห้งแล้งโพดหลายครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็ตกสามสิบนาทีบ่แรงดอก กรีดได้คือเก่าพี่น้อง ต้นบ่เปียก แต่ว่านำพื้นนำหยังเบิ่งป่าเบิ่งหยังมันก็สดชื่นนะครับ มีหมอกมีหยัง พอได้ดินชุ่มชื้นแหน่เนาะ หลังจากที่แห้งแล้งมานานครับ เพราะว่าบ่ถูกฝนนำเขาจักเทื่อครับแถวนี้ มีแต่กายมีแต่เสียด ยางก็คลอเคเลคือเก่าพี่น้อง บ่ค่อยออกเนาะ สิพาย่างไปเบิ่งยาง อ่า สองห้าหนึ่งของน้าเพิ่นนะครับ สวนทางข้าง โดนโดนเพิ่นสิมากรีดเทื่อหนึ่งครับ ลางเทื่อก็เป็นอาทิตย์จั่งมากรีด มีดหนึ่งแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งจั่งมากรีดจั่งซี้ครับ เทื่อมีดหนึ่งก็สองมื้อสามมื้อ เพราะว่าเพิ่นก็มีธุระเนาะ บ่ได้กรีดยางเป็นหลัก ลิ้นเหี่ยพี่น้องตัว สิพาไปเบิ่งครับ ยางเพิ่นต้นบ่ค่อยใหญ่ครับ มันเป็นยางอ่อนอยู่ แต่ว่าก็ทรงออกดีอยู่เดะล่ะพี่น้อง ขนาดบ่ค่อยได้กรีดเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นใช้ยาดีหรือบ่ ไปเบิ่งในถ้วยก็ ครึ่งถ้วยเลยพี่น้อง ขนาด โดนๆมากรีดก็ได้ ฮะ ต้นนั้นกรีดแล้วครับ เนี่ย ต้นนี้ ก็ แถวทั้งข้างครับ เนาะ แถวนี้ ต้นออกดีออกดีครับต้นนะ บัดยามหมู่เขาออกดีเพิ่นก็สิบ่ออกนะเพิ่น สลับกันเนาะ เบิ่งข่าว มาทางอื่นทางไกลคือฮอดน้ำท่วมครับ ทางชลบุรีทางภาคกลางเนาะ ทางผมจังหวัดเลย แห้งกระแด้ง แต่ ในจังหวัดนี่บางหม้องก็ ฝนตกดีก็มีครับ แต่ว่าบ้านผมบ่ตก หมดสุดท้ายครับ มื้อนี้ก็สิ ได้กรีดแต่สวน พ่อเพิ่น พนักงาน หยอดกดหายไปครับ คนหนึ่ง กำลังหลักสำคัญผม พนักงานหยอดกดผม บ่มี ได้กรีดเองหยอดเองอีก ก็เลย ได้กรีดสวนเดียวบัดนี้ อันนี้ก็ยื้อไปก่อนเนาะยื้อให้มันฮอด พอได้ขายงวดนี้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็สิ งานหนักจังหน่อยครับช่วง ถึงสวนเฒ่าแก่ถึงสวนพอ อีกจัก สองสามมีดพู้นละ เอาละพี่น้องเดี๋ยวพา เบิ่งในต้นสุดท้ายเดี๋ยวพาไปเบิ่ง สวนสองห้าหนึ่งครับ สวนเฒ่าแก่นี่เป็น ยางพันหกศูนย์ศูนย์ จะเขาเอิ้นอะไรดอกพันยางก็ได้พี่น้อง ลางเทื่อก็เอิ้นพันหกร้อย หกศูนย์ศูนย์นะครับ เอิ้นหกศูนย์ศูนย์มันเว้ายากเนาะก็เลยเอิ้นหกร้อย บัตรสองห้าหนึ่ง คือบ่เอิ้นพันสองร้อยห้าสิบเอ็ดเนาะ คือเอิ้นสองห้าหนึ่ง เขาเอิ้นตามที่มัน ง่ายเนี่ยเนาะเบิ่งทรง ครับเดี๋ยวกะไกลแหน่จักหน่อย ย่างไปนำทางเฮากะ เบิ่งยางเฮากรีดไป นั่นเนาะแถวข้างทาง สภาพก็เฉลี่ย ประมาณนี้ครับ ก็ลอกแค่เลย ต้นน้อยครับนะ ต้นน้อยก็สิประวัติโชกโชนจักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันเปลือกบางเนาะ ผมเริ่มอยู่นี้ครับ ฮอยผมขีด นี่ผมลงมาบาดด้วยกันครับ เปลือกบางแห้ง อู้นพี่น้องเห็นบ่ต้นทั้งกลางเลย เขตแดนสวนเฒ่าแก่กับสวนนาที่อยู่ ของนั่นแหละ ยางสวนเพิ่นนี่ ใบหล่นไว เป็นน้ำยางอ่อนก็บ่จัก พาไปเบิ่งครับ แต่ว่าต้นบ่ค่อยใหญ่ครับเฉลี่ยก็ คือเห็นนี่แหละ แต่ แต่ว่าออกออกค่อนข้างออกดีนะครับ เพิ่นบ่ค่อยได้มากรีดนะครับเนี่ย เบิ่งจากยางก็เก่าแล้ว เนาะ โดนสิมากรีด มันเป็น เบิ่งกิจการลานมันอยู่ เนาะ พาเบิ่ง อีกจักสองสามต้น ยางเฉลี่ยแล้วบ่ค่อยใหญ่เนาะ แถวนี้เพิ่นกำลังปลูกใหม่ เป็นยางน้อยอยู่ อันนี้ปิดไปแล้ว เบิ่ง ครับต้นบ่ค่อยใหญ่ แต่ถือว่าออกดีนะพี่น้อง ออกส่ำนี้ถือว่าออกดีอยู่ ต้นน้อย ส่ำมือเนาะ มันบ่ใหญ่ปานใด แจ้งพี่น้องกึก